เคยคิดไหมว่า ถ้าวันหนึ่งเมืองที่คุณอยู่เกิดสั่นสะเทือนจนทุกอย่างพังทลาย คุณจะหนีไปทางไหน The Quake เป็นภาพยนตร์ที่ไม่ได้มาแค่ทำให้เราหัวใจเต้นแรงกับฉากภัยพิบัติสุดตื่นเต้น แต่ยังมาพร้อมกับความกดดัน ความลุ้นระทึก และความเป็นมนุษย์ที่สมจริงสุดๆ นี่ไม่ใช่แค่หนังแผ่นดินไหวทั่วไป แต่มันคือเรื่องราวของคนหนึ่งคนที่ต้องเผชิญกับความกลัว ความสูญเสีย และการตัดสินใจที่เปลี่ยนชีวิตได้ตลอดกาล เตรียมตัวให้พร้อม เพราะนี่คือรีวิว The Quake แผ่นดินไหวถล่มโลก คริสเตียนอิกจอร์ดนักธรณีวิทยาที่เคยรอดชีวิตจากเหตุการณ์สึนามิในเมืองกินเจอ ใน The Quake ปี 2015 ตอนนี้เขากำลังเผชิญกับฝันร้ายครั้งใหม่ หลังจากเหตุการณ์ในภาคแรก คริสเตียนกลายเป็นคนที่หวาดระแวงกับภัยพิบัติ เขาหมกมุ่นกับการศึกษาความผิดปกติทางธรณีวิทยา และพบหลักฐานบางอย่างที่น่ากลัว ปี 1904 กรุงออสโลเคยเกิดแผ่นดินไหวรุนแรง และคริสเตียนพบว่าตอนนี้มีสัญญาณหลายอย่าง ที่บ่งบอกว่าเหตุการณ์เช่นนั้นอาจเกิดขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันอาจจะรุนแรงกว่าครั้งไหนๆ เขาพยายามเตือนเจ้าหน้าที่และคนรอบข้าง แต่ไม่มีใครเชื่อ แม้กระทั่งครอบครัวของเขาเอง ลูกๆ และอดีตภรรยาลิฟก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงหมกมุ่นกับเรื่องนี้นัก จนกระทั่งเหตุการณ์ที่เขาคาดการไว้เริ่มต้นขึ้น ตึกสูงระฟ้าเริ่มสั่นสะเทือน พื้นดินแตกร้าว ไฟฟ้าดับทั้งเมือง ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรง คริสเตียนต้องหาทางช่วยครอบครัวของเขา ให้รอดพ้นจากเมืองที่กำลังพังทลายต่อหน้าต่อตา จะหนีรอดได้ไหม จะช่วยครอบครัวไว้ได้หรือเปล่า และที่สำคัญ เราจะทำยังไงเมื่อภัยพิบัติที่ไม่มีใครคาดคิดกำลังจะเกิดขึ้นจริง หนังถ่ายทอดความลุ้นระทึกอย่างต่อเนื่อง และแสดงให้เห็นว่าความเสียหายจากแผ่นดินไหว ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในช่วงวินาทีที่มันสั่นสะเทือนเท่านั้น แต่ความวุ่นวาย ความสูญเสีย และความพยายามดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอด ยังดำเนินต่อไปหลังจากนั้นนานแสนนาน หนังเรื่องนี้ไม่ได้มาแค่ให้เราตื่นเต้นกับฉากแผ่นดินไหวเท่านั้น แต่ยังสอดแทรกข้อคิดหลายอย่างที่น่าสนใจ 1. การเตรียมพร้อมสำคัญแค่ไหน คริสเตียนพยายามเตือนคนรอบข้าง แต่กลับไม่มีใครสนใจ นี่สะท้อนให้เห็นว่าบางครั้งเรามองข้ามสัญญาณอันตรายรอบตัว เพียงเพราะมันยังไม่เกิดขึ้น 2. ครอบครัวคือสิ่งสำคัญที่สุด ไม่ว่าคุณจะพยายามแค่ไหน งานและความสำเร็จไม่มีความหมายเลย ถ้าคุณต้องสูญเสียคนที่รักไป หนังเรื่องนี้ทำให้เราเห็นว่า ความสัมพันธ์ในครอบครัวเป็นสิ่งที่ควรให้ความสำคัญที่สุด 3. ธรรมชาติคือสิ่งที่เราไม่อาจควบคุมได้ แม้ว่าเทคโนโลยีจะก้าวหน้าไปไกลแค่ไหน แต่ภัยพิบัติธรรมชาติยังเป็นสิ่งที่เราคาดการณ์ได้ยาก และเมื่อมันเกิดขึ้น เราทำได้แค่เตรียมตัวให้ดีที่สุดเท่านั้น The Quake ปี 2018 ได้คะแนนจาก IMDb อยู่ที่ 6.2 จาก 10 คะแนนนี้อาจดูไม่สูงนักสำหรับมาตรฐานหนังฮอลลีวูด แต่สำหรับหนังจากนอร์เวย์ที่เน้นความสมจริง และการนำเสนอที่แตกต่าง ถือว่าเป็นคะแนนที่น่าพอใจ โดยผู้ชมหลายคนชื่นชมในเรื่องของความตึงเครียด การแสดงของนักแสดงหลัก และความสมจริงของสถานการณ์ แต่บางคนอาจรู้สึกว่าหนังดำเนินเรื่องค่อนข้างช้า และไม่ได้มีฉากแอคชั่นระเบิดภูเขาเผากระท่อมแบบฮอลลีวูดทั่วไป ต้องบอกเลยว่า The Quake ไม่ใช่แค่หนังแผ่นดินไหวแบบฮอลลีวูดที่เน้นฉากอลังการ แต่มันให้ความรู้สึกที่สมจริง และจับต้องได้มากกว่า ทุกฉากแสดงให้เห็นว่าภัยพิบัติทำลายชีวิตของคนได้อย่างไร โดยไม่จำเป็นต้องใช้ CG เยอะเกินไป หนังมีความกดดัน ลุ้นระทึก และให้ความรู้สึกที่หนักแน่น ทำให้คนดูอินไปกับตัวละครได้ไม่ยาก อีกสิ่งที่โดดเด่นคือการแสดงของคริสโตเฟอร์โจเนอร์ที่ทำให้เรารู้สึกถึงภาวะความเครียดของคน ที่ต้องแบกรับความจริงอันหนักหน่วง หนังไม่ได้ขายแค่ฉากภัยพิบัติ แต่เป็นการเดินทางของจิตใจมนุษย์ในช่วงเวลาที่ทุกอย่างพังทลาย ถ้าคุณชอบ The Quake นี่คือ 3 เรื่องที่คุณอาจสนใจ 1. The Wave ปี 2015 ภาคแรกของหนังเรื่องนี้ กับเรื่องราวของสึนามิที่ถล่มหมู่บ้านเล็กๆ ในประเทศนอร์เวย์ 2. San Andreas ปี 2015 หนังแผ่นดินไหวจากฮอลลีวูดที่เต็มไปด้วยฉากตื่นเต้นและแอคชั่นสุดมัน 3. Deepwater Horizon ปี 2016 หนังภัยพิบัติที่สร้างจากเรื่องจริงของเหตุการณ์แท่นขุดเจาะน้ำมันระเบิดกลางทะเล และสุดท้าย ถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์เดียวกับคริสเตียน คุณจะทำยังไง จะพยายามเตือนคนรอบข้างเหมือนเขา หรือจะยอมแพ้และหนีเอาตัวรอด ลองคิดดูให้ดี เพราะบางทีภัยพิบัตินั้นอาจอยู่ใกล้กว่าที่เราคิดก็ได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย